หันมาดิวายุสวัสดีครับ วายุครับ สวัสดีก่อน วายุทำอะไรครับผม
ภาษี
ทาสีช่วยพ่อเหรอครับไหนไหนหันมาดูดิลูก ไหนก็ทาไงลูกทาไหนทาดิ อ๋อมาช่วยพ่อทาสี
เรียดอก
อ่ะตกสีอ่ะ ทาสี เก่งมากชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ไม่รู้
ชื่อยุ หมาภาษาอังกฤษเรียกว่า
หมาดอก
ช้างภาษาอังกฤษเรียกว่า
ให้ว่าเป็น
เก่งมากจระเข้เรียกว่าอะไร
เส้นกระต่าย
เก่งมาก bee
พงบี
ผึ้ง bee ม้าลาย
ไปจะชิบเหรอ
โอ้งู
นู่นนี่เด็ก
งูท่านนี่ chicken
ชิคเอ็น แต่ชิคเอ็น
ไก่ chicken bird
นกกระบอก
ปู
ปูเห็บ
โอ้โหเก่งจังเลยลูกเสือ
ชัวฮาโต
โอ้โห lion
สิงโตและอ่อน
สิงโต lion ยีราฟ
มาลาชิ
ยีราฟลูก
มาลาชิบเหรอ
ลิง
ชีมาชี
โอ้โหลิง monkey ทำไมหนูเก่งจังเลยครับ อะไรอีกดีนะปลาปลา
ไปพืช
ปลา fish โอ้โห มีอะไรอีกเนาะที่พ่อจะถามเองนี่ควายเหรอลูก
ไปพวกเกลือ
โอ้ควาย buffalo cow
ทำแม่ดัว
โอ้ cow แม่วัวอุ้ยทำไมเก่งจังเลยลูก
ไม่อยู่แน่นอน
โอเค bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
เก่งมากลูก